Round the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่มานะครับ คลิปนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Red One Red One ก็ใช้ชื่อทับศัพท์ไปเลยเนาะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันคริสต์มาสของตะวันตกเนาะที่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกัน อืม อย่างเรารู้วันคริสต์มาสมีอะไรบ้าง ของขวัญ กวางเรนเดียร์ เอลฟ์ การมอบความสุขให้กัน การที่ซานตาคลอสลงมาในปล่องควัน การที่เอาถุงเท้าไปแขวนเพื่อรอของขวัญ การที่มีรายชื่อเด็กดื้อที่จะไม่ได้ของขวัญวันคริสต์มาสอะไรนะเป็นเสน่ห์ของธรรมเนียมในวันคริสต์มาสของฝั่งตะวันตกเขา ซึ่งมันก็ต้องมีอิทธิพลมาถึงเราเหมือนเทศกาลอื่นอะฮาโลวีน วาเลนไทน์อะไรพวกเนี้ย เราก็รับอิทธิพลมาจากของพวกฝั่งตะวันตกทั้งนั้นแหละ อืม Red One พูดถึงเรื่องของตัวซานตาคลอสซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทศกาลนี้ ผมชอบตรงที่เขาตีความเรื่องราวเกี่ยวกับซานตาคลอสการมาแจกของขวัญ ซึ่งมันไม่ใช่ลุงอ้วนๆหน้าแดงๆหนวดเขายาวๆที่ขี่เลื่อนที่มีกวางเรนเดียร์หกตัวหรือแปดตัวเนี่ยเออเหาะข้ามท้องฟ้าซีกโลกเหนือเพื่อจะมาแจกของขวัญให้เด็กๆเออไม่ใช่แบบแนวการ์ตูนแนวสวยงามความสุขอะไรเงี้ยเขามาตีความใหม่ว่าเป็นหน่วยงานเออหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งของโลกนี้เลย ที่เป็นหน่วยงานลับปฏิบัติการกันทั้งปีเออทุกคนมีความเอาใจใส่ทุกคนมีความแบบจริงจังมากโดยเฉพาะทีมงานหลังบ้านโอ้โหมีบริการมีทีมออฟฟิศมีฝ่ายผลิตฝ่าย production ฝ่าย พี อาร์ อะไรพวกเนี้ยเออมีงานเบื้องหลังโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอืมในเรื่องนี้ก็ตัวหัวใจสำคัญของเทศกาลนี้ก็คือซานตาคลอสถูกลักพาตัวไปเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรมีตัวร้ายอ่ะจะทำลายวันคริสต์มาสวันที่เด็กมีความสุขเพราะว่าเขามองว่ามันมีเด็กที่ไม่มีไม่ได้มีจิตใจดีอ่ะอืมเกิดขึ้นทุกปีทุกปีแล้วก็อยากจะสั่งสอนอ่าอยากจะขจัดให้ให้ออกไปให้หมดแล้วก็ให้เหลือแต่เด็กที่มีจิตใจดีไว้อืมคอนเซ็ปต์แค่นั้นเลยแล้วก็ทีมที่คอย support ของซานตาคลอสเนี่ยก็คอยช่วยเหลือกันโดยมีพระเอกที่ดึงมาช่วยอ่าช่วยในการตามหาซานตาคลอสแล้วในเรื่องอ่ะพระเอกแม่งกวนตีนทั้งเรื่องเลยคือจะพยายามไม่ให้ความช่วยเหลือจะคอยขัดคอยแซะคอยดูถูกเอ่อคอยกระเซ้าเย้าแหย่อะไรมาเนี้ยเพราะว่าตอนเด็กอ่ะพระเอกไม่มีปมเว้ยมันไม่เชื่อเรื่องซานตาคลอสว่ามีจริงแม่งก็เลยโอ้โหไม่จริงหรอกนั่นแหละทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ก็เรื่องประมาณนี้ถามว่าสนุกไหมผมชอบอย่างที่บอกว่าชอบขอตีความเทศกาลอ่าวันคริสต์มาสสมัยวันคริสต์มาสที่เราเคยเข้าใจในเมื่อก่อนก็จะอย่างที่บอกแล้ว ลุงชุดแดงอ้วนๆเคราสีขาวหัวเราะ โฮโฮโฮ อะไรเงี้ยให้เด็กมานั่งตักแล้วก็ถามว่าอยากได้อะไรได้อะไรกันเงี้ย เขาเอาตีความใหม่เลยอืม เราได้เห็นภาพของ เอลฟ์ในแบบที่ในหนังเขาตีความอีกแบบหนึ่ง ลุงซานตาคลอสที่ในเรื่อง เขาก็ไม่ใช่แบบที่เราคิดไว้
Last night, Red One, also known as Saint Nicholas of Myra, was abducted.
Are you saying Santa Claus has been kidnapped?
You're the best tracker in the world. You're gonna help us find him.
I work alone. You used to. I'm not gonna like you. I can tell right away, out of everyone here, I like you the least.
Garcia?
What the hell?
Shall we do the thing? I'm afraid we're gonna have to.
You're mine until we find him.
Oh, God!
I suggest you get going.
Claus!
แล้วก็ยังมีตัวละครนั้นอ่าตัวละครนี้ที่มาจากเรื่องเล่าในวันคริสต์มาสของพวกที่เขาเชื่อกันอ่ะอืมแล้วก็พาเราไปผจญภัยโอ้สนุกมี วิธีการมีรูปแบบการทำงานมีอ่าขั้นตอนว่าหนึ่งสองสามคืออะไรขยายความให้เราเห็นว่าไอ้วันคริสต์มาสที่เราเห็นหรือว่าเราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนอ่ะมันเป็นยังไงเออขั้นตอนนี้ เริ่มจากอะไรขั้นตอนนี้ก็ทำยังไง ขั้นตอนนี้มีหน่วยงานไหนคอยดูแลอยู่ทีมไหน support อยู่ทีมไหนดูแลอยู่เออ แล้ว ซานตาคลอสอยู่ไหนอยู่ยังไง เราเห็นแต่ตอนมาแจกของขวัญบินข้ามท้องฟ้าแต่เราไม่เห็นว่าวันที่เหลืออีกสามร้อยหกสิบห้า หกสิบสี่วันเนี่ย ลุงซานต้าไปอยู่ไหนเออเขาทำอะไรนั่นแหละนั่นคือหนังทำให้เราเห็น ในมุมที่หนังเสนอนะเออจริงไม่จริงก็อีกเรื่องนึงซึ่ง ก็คงไม่จริงแหละเออเอาจริงๆถ้าตามในหนังคงไม่จริงหรอกแต่ว่าเขาอยากจะเสนอให้เราเห็นว่าเนี่ยมันถ้าตีความแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้เออแอคชั่นบู๊ comedy สนุกแล้วยิ่งมีตัวละครนักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามาเล่นมันก็เลยแบบตัว เข้าถึงได้ง่ายซึมซับได้ง่ายอืมเหมือนเราเข้าไปผจญภัยด้วย เราเป็นจอห์นสันมีคริสอีแวนมี ลูซี่ลิวเออไม่เห็นหน้านะแล้วก็มี ตัวละครอื่นๆซึ่งประกอบกันแล้วมันโอเคมันสนุกมีตัวร้ายที่ก็ก็ดูร้ายอ่ะอืมดูร้ายนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าอืมตัวร้ายมันยัง impact น้อยไปนิดนึงอืม
They're extremely dangerous.
With a tail as big as a kite.
I think if you don't need
ไม่สุด แล้วก็เนื้อเรื่องบางอย่าง เนื้อเรื่องบางเรื่อง บางซีน มันดูเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เออ ไม่ต้องไม่ต้องเล่าก็ได้อะไรเงี้ย ก็ถ้าหนังจะไปไวขนาดนี้ก็ข้ามไปเลย ไปช็อตแอคชั่นเลยก็ได้ ไปไป ซีน talk ไปซีนเข้าเนื้อหาเลยก็ได้ ถ้าตัดโน่นตัดนี่สั้นๆเลย ซึ่งตัดโน่นตัดนี่ที่ผมบอกก็คือ ตัวละครบางตัวในหนังอ่ะ อืมโห มัน character มันดีนะ เออ แต่ว่าบทน้อยไปนิดนึง บทแทบไม่เห็นเลย เออ มันเสียดายตรงนี้เนี่ย แต่ รวมๆแล้วก็สนุกดีแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเพิ่มในตัวละครนี้มีบทให้มากนิดหน่อย มันจะสนุกกว่านี้มากเลย เออ ส่วนในในเรื่องบางเรื่องมันไม่ต้องเล่าก็ได้ไม่ต้องมีก็ได้ก็ ตัดตัดทิ้งไปเถอะ แต่ฉากแอคชั่นโอเคใช้ได้อยู่สนุกสนานอยู่ การเอากลิ่นอายของความเป็นคริสต์มาสเป็นหน้าหนาวของฝั่งฟากตะวันตกเขาเนี่ย มาเล่ามา สร้าง character ขึ้นมา ให้เราคิดถึงกลิ่นอายของความเป็นคริสต์มาสกลิ่นอายของความเป็นหิมะ
We got snowmen!
Well, it was nice to meet you, Cal. Good luck with everything.
ตอนท้ายก็จบแบบอบอุ่นนะเออ รู้สึกความเป็นคริสต์มาสความเป็นครอบครัวเออได้มาพบกันได้มาเจอกันได้เข้าใจกันอืมก็ รวมๆแล้วสนุกดีอืมไม่มีอะไรติมากกว่าที่พูดมาทั้งหมด เรื่องนิดๆหน่อยๆหยุ่มๆหยิมๆก็ดูได้อืมหลังจากที่เรา เครียดกันมาทั้งปีเนาะก็มาดูอะไรที่มันเบาสมองมั่งเหมือนได้ชาร์จแบตเหมือนได้พักสมองมั่งแต่เสียดายหนังมาไวไปหน่อยน่าจะมาช้ากว่านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ให้มันใกล้ๆคริสต์มาสหน่อยเพราะว่ามันมาไวไปนี่มันเพิ่งจะต่อฮาโลวีนเองเออกลิ่นอายฮาโลวีนยังอยู่เลยคริสต์มาสมาแล้ว ก็นี่นะครับ Red One สนุกก็ถือว่าดูแล้วบันเทิงดีเออคลายเครียดดีก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ถูกใจไม่ถูกใจประการใดก็สามารถติชมได้ครับก็ ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
หวัดดีแจ็ค
ที่นี่เจ๋งดี
ขอต้อนรับสู่ขั้วโลกเหนือ
อะไรนะ
เมื่อคืน Red One หรือในอีกชื่อเซนต์นิโคลัสแห่งไมราถูกจับตัวไป
คุณกำลังบอกว่าซานตาคลอสถูกลักพาตัวอย่างนั้นเลย
คุณเป็นนักแกะรอยมือหนึ่งของโลก คุณต้องช่วยเราหาตัวเขา
ผมฉายเดี่ยว
ครั้งนี้ไม่ได้
ผมน่าจะไม่ชอบหน้าคุณ ในบรรดาทุกคนที่อยู่ที่นี่ผมว่าผมชอบคุณน้อยสุด
กาเซีย
ตัวบ้าอะไรเนี่ย
ต้องทำใช่ไหม ฉันเกรงว่าเราต้องทำ
คุณเป็นของฉันจนกว่าจะเจอเขา
โอ้บ้าเอ้ย
ขอแนะนำให้เร่งมือด้วย
ตัดเล็บบ้างสิคริสต์มาสนาทีสุดท้ายเหรอ
ร้านของเล่น
ร้านของเล่นอะไรอ่ะ
คือห้องเก็บสินค้าเป็นสถานีระบบเครือข่ายการเดินทางของขั้วโลกเหนือ หยิบรถมา ต้องเร่งมือกันหน่อย
ได้ไงอ่ะ
ฉันปรับแต่งความเสมือนจริง
แล้วมันทำ
ใช้กับทุกอย่างไม่ได้นายใช้มันไม่ได้นายขับรถไม่ได้ห้ามถามคำถามเข้าไปได้แล้ว ใครก็ตามที่จับนิกไป พวกมันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง
ถ้านายไม่ต้องใช้ฉันฉันกลับไปรอที่รถก่อนก็ได้
เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนคริสต์มาส
เราต้องตามหานิก ไปช่วยกู้คริสต์มาส พูดสิ
ฉันจะไม่พูดคำนั้น
ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นจริง คุ้มกันให้ด้วย มี snowman ด้วยละ
งั้น ดีใจที่ได้เจอนะแคลขอให้โชคดีก็แล้วกัน